สวัสดีครับ ถึงเวลาเปิดกล่องวิเศษที่จะมอบโชคให้กับคุณผู้ชมทุกท่านในโครงการกล่องวิเศษให้โลกให้โชคให้เด็กไทยครับ
เปิดกล่องคืนความสดใสให้คนทั้งโลก
ซึ่งเราจะเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อมอบโชคทองคำนะครับมูลค่า สองหมื่น บาททุกสัปดาห์ สัปดาห์ละ สาม รางวัลครับ และในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนธันวาคมเราจะมอบโชคใหญ่รวมมูลค่าทั้งสิ้น สาม ล้านบาทครับ สำหรับผู้โชคดีในวันนี้จะเป็นใครบ้าง ขอเรียนเชิญคุณกฤษดาโสภา ผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัท Ampolfood เป็นผู้มอบโชคครับ
สวัสดีครับ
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 ผู้โชคดีในวันนี้จะเป็นใคร เชิญเลยครับ คุณวุฒิเดชาบุญวันโน กรุงเทพมหานคร คุณสมเกียรติ นีรานาทรารา กรุงเทพมหานคร คุณสุนิสา มังกรศิลานนท์ จังหวัดปทุมธานี และนี่คือผู้โชคดีทั้งสามท่านของเราในวันนี้นะครับ นอกจากส่งชิ้นส่วนมาลุ้นโชคทองกันแล้วนะครับ คุณยังเป็นส่วนหนึ่งในการมอบโต๊ะเก้าอี้ให้กับนักเรียนในโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลด้วยครับ
ใช่แล้วครับ เพราะเราจะนำกล่อง ยู เอช ที ทั้งหมดนะครับไปรีไซเคิลเป็นโต๊ะนักเรียนเพื่อมอบให้กับเด็กไทยที่ขาดแคลนทั่วประเทศ มาร่วมลุ้นโชคทองนะครับและคืนสิ่งดีๆให้กับสังคมไทยกันดีกว่าครับ
วันนี้วันฟ้าใส มาเปิดใจ
ส่งกล่องเปล่าผลิตภัณฑ์เข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ ผู้โชคดีท่านถัดไปอาจเป็นคุณครับผม โดยคุณผู้ชมสามารถส่งกล่องเปล่ากะทิชาวเกาะหรือผลิตภัณฑ์บรรจุกล่อง ยู เอช ที ของ Ampolfood มาร่วมสนุกกันได้ที่ตู้ปนสิบเก้า ปนฝ หน้าพระลานกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองศูนย์สอง ครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ
ให้ใครต่อใครเปิดได้ใจ
Ampolfood